สวัสดีครับ ผมชื่อเจ้าโต เป็นหมาวัดที่คุณยายเก็บมา
เจ้าโต เจ้าโต มาหายายหน่อยสิ
ครับคุณยาย มีอะไรเหรอครับ
เมื่อตะกี้ยายกดเข้าไปอ่านข่าวเนี่ย กระบะซิ่งชิงทรัพย์ แล้วมันก็เด้งหน้ามาให้ล็อกอินเฟซบุ๊กเฉยเลย เอ็งพอจะจำอีเมลและรหัสผ่านของยายได้ไหม
เดี๋ยวก่อนครับคุณยาย แบบนี้มันอาจจะเป็นเว็บไซต์ปลอมได้นะครับ โดยปกติเราล็อกอินเฟซบุ๊กอยู่แล้ว เวลาเราอ่านข่าว มันไม่จำเป็นต้องล็อกอินใหม่นะครับ
อ้าว อย่างงั้นหรอกเหรอ แล้วแบบนี้ยายอ่านข่าวผ่านโซเชียลทุกวัน ยายจะแยกแยะมันได้ยังไงล่ะเนี่ย
ผมมีวิธีง่ายๆ เช็คก่อนเชื่อเว็บไซต์ข่าวปลอมครับ ขั้นตอนแรก ถ้าอยู่ในหน้าของ Facebook ให้เช็คว่ามีเครื่องหมายเช็คถูกสีฟ้า ถ้ามีแสดงว่าเป็นหน้าเพจจริงครับ ถ้าไม่ก็ให้สันนิษฐานได้เลยว่าลิงก์ของเว็บไซต์ในเพจนี้เป็นของปลอมครับ ต่อมาถ้ากดลิงก์ในหน้าเพจนั้นแล้ว ชื่อ URL ลิงก์ไม่ตรงกับเว็บที่กดเข้าไป แสดงว่าเป็นเว็บไซต์ปลอมครับ ถ้าเข้าไปในเว็บไซต์ข่าวหรือว่าเนื้อหาต่างๆ แล้ว ชื่อพาดหัวข่าวเกินจริง อย่าเชื่อ 100% นะครับ ให้หาข้อมูลจากหลายๆ แห่งเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงครับ และข้อสุดท้าย ถ้ามีเครื่องหมายแม่กุญแจอยู่ข้างหน้า https:// และมี S ด้วย แสดงว่า URL นั้นน่าเชื่อถือได้ครับ
เกือบหลงเชื่อแล้วสิ ดีนะที่ยายจำรหัสผ่านไม่ได้
ครับผม ยิ่งตอนนี้โลกออนไลน์ การส่งต่อข้อมูลเป็นเรื่องง่าย และพิสูจน์ความน่าเชื่อถือได้ยาก ถ้าเราไม่แน่ใจ ทางที่ดีอย่าเพิ่งส่งต่อข้อมูลที่ไม่รู้แหล่งที่มาเลยครับ
โอเคจ้า ส่วนเรื่องลืมรหัสผ่านเฟซบุ๊ก ช่วยสอนยายหน่อยสิ ยายจะได้ไม่ต้องเดินไปถามเอ็งบ่อยๆ ไง
ได้เลยครับ ถ้าอย่างนั้นตอนหน้าผมจะมาแนะนำว่าถ้าลืมรหัสผ่าน Facebook ต้องทำยังไงครับ